เจน ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในสนามบินแห่งหนึ่ง หน้าที่ของเธอคือตรวจสอบผู้โดยสารผ่านเครื่องสแกนร่างกาย ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ผู้โดยสารคนหนึ่ง เดินผ่านเครื่องสแกนหน้าจอ แสดงภาพที่ไม่ใช่ร่างกายปกติ ภาพบนจอแสดงให้เห็นร่างกายของเขา มีเงาดำใหญ่เกาะอยู่รอบตัว ราวกับกำลังบีบรัดเขา เจนสะดุ้งและรีบมองไปที่ผู้โดยสารคนนั้น เขาดูปกติ แต่ในจังหวะที่เธอกำลังจะกดปุ่มเรียก เขาหันมายิ้มให้เธออย่างแปลกประหลาด คุณเห็นมันด้วยเหรอ เขากระซิบเบาๆ ก่อนเดินหายไปในฝูงชน หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ฟังเรื่องราวสุดลึกลับอื่นๆได้ที่ขุนวรุณกลางแปลง หวังว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณ แล้วพบกันครับ